หากว่าเธอคือเจ้าหญิง ฉันเป็นเพียงคนเคียงกายา แม้กำเนิดเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน ดุจดังใครขีดขังไว้ ให้ป้องภัยแก่เธอผู้นั้น ไม่ได้วันบาปร้ายมัน ฉันยินยอมพร้อมเพื่อเธอ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันแสนไกล ฝาแฝดคู่หนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น คนหนึ่งเป็นชาย ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นเป็นหญิง อย่างไรก็ตาม สองคนพี่น้องกลับมีชะตากรรมที่ต่างกัน ยามน้ำตาสองเราเหมือนดังแสงเทียนสว่างสร้างความหวัง เสียงกองของระฆังประหนึ่งว่าเป็นดังคำที่ให้พร ครั้งกระนั้นเพราะเพียงผู้ใหญ่ดื้อดึงกันไปไม่ยินยอมฝนยนต์ทรงตกที่พวกเราถูกแยกทางต่างกันเป็นสองใต้แผ่นฟ้ากว้างไกลไม่ว่าสรรพสิ่งใดจะกลับกลายหายไปสิ้นสลายไปทั้งหมด แต่กระนั้นฉันคงอยู่ปกป้องเธอเรื่อยไป ให้เธอนั้นสุขใจและยังยิ้มนั้นก็พอ หากว่าเธอคือเจ้าหญิง ฉันเป็นเพียงคนเคียงกายา แม้กำเนิดเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน ดุจดังใครขีดขังไว้ ให้ป้องภัยเธอผู้นั้น ไม่ได้วันบาปร้ายมัน ฉันยินยอมพร้อมเพื่อเธอ หวนจังครั้งฉันไปยังเดินข้างเคียงที่สุดจะงามนัก ได้พบพักสาวงามคนหนึ่งผิวเธอนั้นเนียนผ่องขจี เสียงที่แสนนุ่มนวลแล้วรอยยิ้มเธอทำให้ใจดวงนี้เต้นไม่เป็นจังหวะขึ้นมา อาจเป็นรักแต่เมื่อแรกพบ ดังสวรรค์แกล้งกันด้วยเจ้าหญิงนั้นเธอต้องการ ให้สังหารสาวงามไปให้พ้นหนทางเธอ ก็จะทำตามความปรารถนาที่เป็นของเธอ แต่ทำไมข้างในสุดจะรั้งให้น้ำตาริน หากว่าเธอคือเจ้าหญิง ฉันเป็นเพียงคนเคียงกายา แม้กำเนิดเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน เรื่องเสวยประโยชน์นี้รสชาติดีทำมาเพื่อฉัน เธอยิ้มให้ด้วยความชื่นบาน หัวเราไปด้วยใสซื่อจริง มิช้ามินานถึงการที่เราประสบจุดสลาย รัฐนั้นร้อนนครสะสายผู้คนตะโกนส่งสำเนียง ทุกครั้งนี้แม้เป็นเวรกรรมซ้ำส่งก็คงสุดจะเทียง ฉันไม่หวั่นแต่อยากขอเพียงให้เรื่องราวสิ้นสุดลงที่ตัวฉัน โปรดจงรับเสื้อผ้าเพื่อส่ง ไม่ประสงค์จะได้กลับคืน โปรดจงสวมไม่ต้องกล้ำกลืน พรางกายนี้ไปให้ไกลห่าง อย่ากังวลเพราะหน้าตาเราออกจะเหมือนไม่ใช่หรือท่าน หากข้าแปลงเป็นเจ้าหญิง ใครๆดูไม่รู้แน่นอน ในตอนนี้ข้าคือเจ้าหญิง เธอกลายเป็นฉันผู้โหยหา แม้กำเนิดจะเกิดร่วมมา แต่ชะตาพาให้แปรผัน หากเธอเป็นอสูรร้าย ดังที่ใครว่าเธอผู้นั้นฉันก็คงจะเป็นเหมือนกันเพราะสายเลือดนั้นใช่ร่วมกับเธอ